เมนูวันนี้ครับ แกงภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์อะไร
หนังวัว
หนังวัวหรือหนังควาย
หนังวัวครับหนังวัว มีลูกโดดเดี๋ยวนะขอชิมรสชาติดิ ยังไงบ้าง ไม่ได้กิน นานแล้ว อืม
ถามว่าเคยกินไหม
ไม่เคยกินแต่นานแล้ว อร่อยอร่อยอร่อย ภาพยนตร์นะภาพยนตร์ไม่เคยกินนะครับแต่นานแล้ว อืม
ไหนขอดูหนังหน่อย ขอดูภาพยนตร์
หนังหน้าเลยหนังวัวครับ เอ๊ะ อืม
ไม่เหนียวไหม
อร่อยรสชาติดีไม่เหนียวครับ ฝีมือดีฝีมือดี อืมอีกคำอีกคำ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ
ขอขี้เหล็กสักคำดิ ลูกโดดลูกโดดมาเอา เอาเอาเอา อืม
อืม